อัดแล้วใช่ไหม อืม อัดแล้ว อืม โอเค เทปนี้บันทึกวันที่ ยี่สิบ สิงหาปี สองพันสิบเก้า ช่วงเวลาตีสองสามสิบนาที ผมเจ้าหน้าที่เบอร์ เจ็ดร้อยสิบห้า กับเจ้าหน้าที่เบอร์ แปดร้อยสิบห้า ได้รับแจ้งเหตุให้มาตรวจค้นบ้านของเบอร์ หกร้อยหกสิบหก เราจะเริ่มทำการตรวจค้นในตอนนี้ โอเค เริ่มเลย เดี๋ยวก่อน มึงเอาคีย์การ์ดมาแล้วใช่ไหม ใช่ใช่เอามาแล้ว เออ เชี่ย กลิ่นแม่งเหม็นว่ะ โอเค เริ่มเดินเข้าไปเลย เปิดไฟฉายหน่อย ฮะ เหี้ยอะไรวะเนี่ย ในตัวบ้านมันมีแต่รูเต็มไปหมดเลย แล้วดูเหมือนมันจะมีน้ำสีแดงๆไหลออกมาด้วย เออเดี๋ยวนะ กลิ่นแบบนี้มันเลือดนี่ ฮะ เลือด อย่าบอกนะว่าไอ้น้ำสีแดงๆที่มันไหลออกมาจากรูนั่นมันคือเลือดอะดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นนะ เชี่ย กูว่าไปดูที่อื่นกันต่อเถอะ เชี่ยแม่ง ในบ้านไม่ว่าจะบนกำแพงหรือแม้แต่กระทั่งเพดานมันมีแต่รูทั้งนั้นเลย เชี่ยเบอร์เจ็ดร้อยสิบห้ามานี่หน่อย มีอะไร กู กูเจอศพ ฮะ ศพเหรอ ระบุตัวได้ไหมว่าเป็นใคร เดี๋ยวกูดูที่ปกเสื้อให้ เอ่อฮะ โอ้ไม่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 เอ่ออะไร เบอร์ เบอร์เก้าพันฮะ เบอร์เก้าพันนี่เจ้าหน้าที่เบอร์เจ็ดร้อยสิบห้า พวกเราพบศพผู้เสียชีวิตในบ้านของเบอร์หกร้อยหกสิบหก ตอนนี้ระบุตัวได้แล้ว ผู้เสียชีวิตคือเบอร์ เก้าพัน ทางเราขอกำลังเสริมกับคนเก็บศพด้วย ระบุตำแหน่งพวกเราจาก จี พี เอส ได้เลย แม่งเอ้ย เอาไงต่อละทีนี้ เบอร์เจ็ดร้อยสิบห้า ฮะ เบอร์หกร้อยหกสิบหก สวัสดี นี่ผมเองเบอร์ สี่พันห้าร้อย ตอนช่วงเวลา สองนาฬิกาสามสิบห้านาที พวกเราได้รับสัญญาณขอกำลังเสริมจากเจ้าหน้าที่ที่เราส่งไปตรวจค้นบ้านของเบอร์ หกร้อยหกสิบหก ซึ่งหลังจากที่พวกเราได้รับสัญญาณ พวกเราก็รีบไปทันทีหลังจากที่พวกเราไปถึงบ้านของเบอร์ หกร้อยหกสิบหก ก็ได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้น จู่ๆบนกำแพงบ้านของเบอร์ หกร้อยหกสิบหก ก็ได้มีรูเกิดขึ้นมากมาย และรูพวกนั้นก็ได้หลั่งของเหลวสีแดงคล้ายเลือดออกมา หลังจากนั้นพวกเราก็ไม่รอช้า พวกเรารีบเปิดประตูเข้าไปในบ้านของเบอร์ หกร้อยหกสิบหก หลังจากเราเข้าไปในบ้าน พวกเราก็เจอกับเบอร์ หกร้อยหกสิบหก ที่ยืนนิ่งมองมาที่หน้าประตูบ้าน แล้วในจังหวะเสี้ยววินาที พวกเราก็ได้เปิดฉากโจมตี การต่อสู้นั้นเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว และเต็มไปด้วยความชุลมุน แต่ในที่สุดพวกเราก็จับเขาได้ หลังจากนั้นพวกเราได้ส่งตัวเขากลับไปที่ฐาน แล้วพวกเราก็ได้ทำการสำรวจภายในตัวบ้านต่อ พวกเราพบศพของเจ้าหน้าที่ทั้งสองคนกับผู้เสียชีวิตอีกหนึ่งคน นอกจากนี้เรายังได้สำรวจภายในตัวบ้าน พวกเราพบว่าในบ้านนั้นมีแต่รูเต็มไปหมด แต่ก็ยังไม่พอ รูพวกนั้นยังมีของเหลวสีแดงคล้ายเลือดไหลออกมา ซึ่งพวกเราก็ได้นำของเหลวนั้นไปตรวจสอบ แล้วก็ได้พบว่ามันคือเลือดจริงๆ ต่อมาพวกเราได้กลับมาที่ฐาน แล้วพวกเราก็ทำการสำรวจร่างกายของเบอร์หกร้อยหกสิบหก พวกเราพบว่าตามตัวของเขานั้นมีแต่รูเต็มไปหมด และรูพวกนั้นก็มีเลือดไหลออกมาเหมือนกัน พวกเราเจอตั้งแต่แขนขา หรือแม้แต่กระทั่งก้นก็ยังมี แล้วพวกเราก็ได้เอ็กซเรย์ร่างของเขาต่อ พวกเราก็ได้พบว่าแม้แต่อวัยวะภายในร่างกายของเขาก็ยังมีรูเหมือนกันหลังจากสำรวจร่างกายเขาเสร็จ พวกเราก็ได้เอาเขาไปขัง ตอนนี้พวกเราเฝ้าสังเกตการเขามาสองวันแล้ว แต่เขาก็ดูไม่มีท่าทีว่าจะขยับตัวเคลื่อนไหวเลย อะไรวะ เชี่ย มันหลุดออกมาแล้ว คุย เบอร์แปดพันห้าร้อย